สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เรากลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผม กับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ แต่ทั้งนี้เราก็ย้ำเตือนกันเสมอนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ หรือจะดูเพื่อความบันเทิงหรือจะ คิดกันเล่นๆก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องไปซื้อไปเสี่ยงอะไร สูตรก็คือการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับมีผิดมีถูก อนาคตไม่มีใครทราบว่าผลรางวัลจะออกอะไรนะครับ ก็ถ้า ชอบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาชมใหม่นะครับถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel นะครับ Jr. Channel หวยฟรี เราจะมีสูตรมาลงให้อยู่เรื่อยๆฝึกคิดฝึกคำนวณกันนะครับสำหรับสูตร คลิปนี้นะครับจะเป็นสูตรสองตัวบนตรงนะครับ สูตรนี้ หลักสิบ เข้ามาหกงวดนะครับ แต่หลักหน่วยจะมีผิดหนึ่งงวด หลักหน่วยนี้จะมีสองตัวนะครับคำนวณได้สองตัว หลักสิบ ได้สามตัวจับคู่แล้วก็จะได้จะได้หกคู่ชุดนะครับ หลักหน่วยจะมีผิดหนึ่งงวดนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับงวดแรก เส้นสีแดงนี้จะเป็นหลักสิบนะครับ ตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันนะครับหลักสิบก็จะเป็นหลัก สิบล่างหลักหน่วยล่างนะครับหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งแล้วก็หลักสิบเลขหน้าครั้งที่สอง อย่างงวดแรกนะครับเก้าบวกสี่นะครับเป็นสิบสาม สิบสามบวกเก้าเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหนึ่งนะครับเป็นยี่สิบสามได้เลขสาม ได้เลขสามแล้วให้ลดหนึ่งแต้มนะครับก็จะเหลือสอง สามตัวนี้ให้บวกสามนะครับก็จะเป็นหก ก็จะได้สอง สาม หกหลักสิบ สูตรหลักหน่วยนะครับ ใช้หลักแสนรางวัลที่หนึ่งนะครับบวกหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่สอง เจ็ดบวกสามเป็นสิบบวกแปดเป็นสิบแปดนะครับได้เลขแปดเพิ่มไปหนึ่งแต้มนะครับเป็นเก้า ได้แปดกับเก้า เรามาดูผลรางวัลของงวดถัดมานะครับหนึ่งมีนาคมออกแปด เจ็ด ห้า เก้า สาม แปด หลักสิบนะครับคือเลขสาม หลักหน่วยคือเลขแปด เดี๋ยวตอนท้ายเราค่อยมาจับ คู่นะครับ งวดต่อมานะครับเส้นสีแดง ใช้หลักสิบหลักหน่วยล่างนะครับบวกกัน เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ด บวกสองเป็นสิบเก้า บวกสองอีกเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับได้เลขหนึ่ง หนึ่งลดหนึ่งนะครับก็จะเป็นศูนย์ หนึ่งตัวนี้บวกสามนะครับเป็นสี่ ได้ศูนย์หนึ่งสี่ หลักสิบหลักหน่วยนะครับหลักแสนบวกหลักหน่วยแปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกมาบวกศูนย์ ได้เลขหกเพิ่มไปหนึ่งแต้มนะครับเป็นเจ็ด ได้หกกับเจ็ดที่หลักหน่วย เรามาดูผลรางวัลของงวดถัดมานะครับ สิบหกมีนาคมนะครับออกห้าศูนย์สามสี่สี่หก หลักสิบบนนะครับคือเลขสี่ หลักหน่วยคือเลขหก งวดถัดมานะครับหลัก เอาหลักสิบก่อนนะครับ สองตัวล่างนะครับบวกกันเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ดอีกเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกห้าเป็นยี่สิบหกได้เลขหก หกลดหนึ่งแต้มนะครับก็จะเหลือห้า หกบวกสามเป็นเก้า ได้ห้าหกเก้าที่หลักสิบ หลักหน่วยก็หลักแสนบวกหลักหน่วยบนนะครับห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่เป็นสิบห้า ได้เลขห้าเพิ่มไปหนึ่งแต้มนะครับเป็นหก ได้ห้ากับหกเรามาดูผลรางวัลของงวดต่อมานะครับ สิบหกพฤษภาคมนะครับออกศูนย์ห้าหนึ่ง ศูนย์เก้าห้า หลักสิบ คือเลขเก้าหลักหน่วยคือเลขห้า งวดต่อมานะครับสองตัวล่างนะครับบวกกันสองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดมาบวกแปดอีกนะครับเป็นสิบหกได้เลขหกลดหนึ่งนะครับเหลือห้า หกบวกสามเป็นเก้า ได้ห้าหกเก้าที่หลักสิบ หลักหน่วยศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าเพิ่มหนึ่งเป็นสิบก็คือศูนย์นะครับ ได้ เก้ากับศูนย์ผลรางวัลที่ออกนะครับงวดนี้ผิดนะครับ หนึ่งมิถุนาออกแปดสามหนึ่งห้าหกเจ็ดนะครับหลักสิบคือเลขหก หลักหน่วยผิดนะครับ งวดที่ผิดก็คืองวดนี้นะครับ เรามาดูต่อนะครับหลังจากที่ผิดแล้วก็เข้ามาอีกสองงวด หลักสิบนะครับสองตัวล่างบวกกันสองบวกสี่เป็นหก หกบวกสี่เป็นสิบ สิบบวกหกเป็นสิบหกได้เลขหกลดหนึ่งนะครับเหลือห้า หกบวกสามเป็นเก้าได้ห้าหกเก้าที่หลักสิบ หลักหน่วยก็หลักแสนบวกหลักหน่วยบนนะครับแปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสองเป็นสิบเจ็ดได้เลขเจ็ดแล้วก็เพิ่มไปหนึ่งเป็นแปด ได้เจ็ดกับแปดที่หลักหน่วย ผลรางวัลของงวดถัดมาครับ สิบหกมิถุนายนออกห้าหนึ่งหกเก้าหกเจ็ด หลักสิบ คือเลขหก หลักหน่วยคือเลขเจ็ด งวดต่อมานะครับ สองตัวล่างนะครับบวกกันหกบวกสี่เป็นสิบ สิบบวกแปดเป็นสิบแปด สิบแปดบวกแปดอีกเป็นยี่สิบหกนะครับได้เลขหก หกลดหนึ่งเหลือห้า หกบวกสามเป็นเก้า ได้ห้าหกเก้านะครับ หลักหน่วยก็หลักแสนคือเลขห้านะครับห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสอง สิบสองบวกห้าเป็นสิบเจ็ดได้เลขเจ็ด เพิ่มไปหนึ่งนะครับเป็นแปดได้เจ็ดกับแปดที่หลักหน่วย เรามาดูผลรางวัลของงวดที่ผ่านมานะครับ หนึ่งกรกฎาคมนะครับ ออกสามสี่เจ็ด สองห้าแปด หลักสิบ คือเลขห้า หลักหน่วยคือเลขแปด ออกห้าแปดนะครับ ทีนี้เรามาดูของงวดวันที่สิบหก กรกฎาคมนะครับ คำนวณจาก หนึ่งกรกฎาคม หลักสิบ ใช้สองตัวล่างนะครับบวกกันแปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเก้าเป็นยี่สิบสามนะครับได้เลขสาม สามตัวนี้ให้ลบหนึ่งนะครับก็จะเหลือสอง สามตัวนี้บวกสามคงที่นะครับก็จะได้หก หลักสิบได้ สอง สาม หกนะครับ หลักหน่วย หลักแสนรางวัลที่หนึ่งนะครับบวกหลักหน่วยบน แล้วก็บวกหลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่สอง สามบวกแปดเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่เป็นสิบห้านะครับได้เลขห้า ห้าเพิ่มหนึ่งเป็นหก ได้ห้ากับหกนะครับหลักหน่วย สามบวกแปดเป็นสิบเอ็ด บวกสี่เป็นสิบห้านะครับเพิ่มหนึ่งเป็นหกเดี๋ยวทวนอีกครั้งนะครับ แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด บวกสามอีกเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเก้าเป็นยี่สิบสามถูกแล้วนะครับลดหนึ่งแล้วก็บวกสามคงที่เป็นหก หลักสิบ สอง สาม หกนะครับถ้าเรามาจับคู่กันนะครับ หลักสิบ สอง สาม หก หลักหน่วยห้ากับหกนะครับ ก็จะได้หกคู่ชุดนะครับ ก็จะมีสอง ห้า สอง หก สาม ห้า สาม หก หก ห้าแล้วก็หก หก จะมีคู่ไหนมาหรือเปล่านะครับ ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ แต่ผมคำนวณไว้นี้ ที่ไม่ได้ลงนะครับสูตรนี้ ผลปรากฏว่าเข้ามา วันนี้ก็เอามาลองพิจารณาดูนะครับ หลักหน่วยมีผิดหนึ่งหนึ่งงวดนะครับ จากทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จากทั้งหมดหกงวดหลักหน่วยจะมีผิดหนึ่งงวด หลักสิบหกงวดยังไม่ผิด แต่อนาคตนะครับอย่างที่บอกนะครับไม่มีใครทราบว่าผลรางวัลจะออกอะไรนะครับ มันจะเป็นไปตามที่เราคิดคำนวณมาหรือเปล่าอันนี้เราก็ตอบไม่ได้นะครับ ท่านผู้ชมจะนำไปใช้ก็ใช้ดุลพินิจพิจารณา ด้วยตัวท่านเองนะครับ เพราะว่าสูตรก็คือการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับเป็นเพียงหลักสถิติ ท่านผู้ชมก็ต้องวิเคราะห์ก่อนที่จะนำไปใช้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับขอบคุณทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีสูตรมา ลงให้อยู่เรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับขอให้ทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยสมหวังทุกท่านครับ สวัสดีครับ